ครับผมมารับชมกันต่อเลยนะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นทั้งฝั่งของบาร์เซโลนานะครับ พบกับเรอัล มาดริดนะครับผมซึ่ง ก็แนะนำกันมานะครับบอกว่าให้ผมควบคุมฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยให้เอาชนะเรอัล มาดริดให้ได้นะครับ ซึ่งก็มาดูกันเลยครับที่สนาม คัมป์นูของบาร์เซโลนานะครับเลือกกันแล้วนะครับผม ระดับความยากนะครับอยู่ที่ซูเปอร์สตาร์นะเวลาในการแข่งก็สิบห้านาทีเช่นเคยนะครับ มาดูความฟิตนะครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บเนี่ยจะปิดไว้นะครับ เพราะว่าระหว่างเล่นจะได้ศักยภาพเต็มที่เนาะอย่างที่เราเคยบอกกันนะครับ มาดูผู้เล่นด้วยนะครับ ใช้ชุดใหญ่ของทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันเต็มที่แน่นอนนะครับฉะนั้นเราไม่มีกั๊กไม่มีแบบว่า มา ออมชอมให้กันแน่ๆนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับคู่นี้ครับบาร์เซโลนาพบกับ เรอัล มาดริดครับ ครับหากชมคลิปแล้วถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าผมพลาดคลิปประการใดขออภัยด้วยนะครับผม ครับวันนี้อยู่กับ Keng pc gamer ครับที่สนามคัมป์นูสเตเดียมครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัล มาดริดครับ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้เป็น ทีมที่ยิ่งใหญ่ของทั้งคู่ครับกลับมาเจอกันนี้ผู้ชมทั้งโลกรอคอยแน่นอนครับเอลกลาซิโกคนนี้ใครจะเป็นผู้กุมชัยชนะต้องมาดูกันครับ โอ้ผู้ชมครับให้การ ตอนรับนะครับนักเตะทั้งสองทีมครับปรบมือเสียงดังทั่วสนามทีเดียวครับนี่ครับหลุยส์โซเรสครับตัวอันตรายของบาร์เซโลนา สามประสานครับ เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยมาเต็มแน่นอนครับวันนี้ฝั่งมาดริดก็ บี บี ซี ครับ เบลนะครับเบนเซม่าแล้วก็โรนัลโดครับต้องบอกว่าฟิตทั้งสามฟิตทั้งสามคนแล้วก็ของทั้งสองทีมนะครับผม เดี๋ยวมาดูโซเรสเนย์ม่าเมสซี่ครับยืนข้างกันเลยครับปีเก้ อีวาลากิชิตโรนัลโดลาฮัมเบสโรดริเกสหายเจ็บกลับมาแล้วครับเบนเซม่าแกเรตเบล ตัวที่โคลสครับที่เห็นอืมต้องบอกว่าเป็นศึกที่ ทุกคนตั้งตารอคอยทีเดียวครับ ดูครับแผนการยืนนะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับพวกสามตัวเป็นบาโวแผงหลังมีปีเก้มาสเคราโนจอร์ดี้อัลบาอาเวสครับกองกลางมีอีสตาบุสเกต อาคิชิสครับกองหน้าสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น นะครับผมเนย์ม่าเมสซี่แล้วก็หลุยส์โซเลสครับ
El dorsal dieciocho, Jordi Alba.
ฝั่งมาดริดก็มีเบนเซม่าแกเรตเบลฮัมเมสโรดริเกสแล้วก็ เดี๋ยวดูฝั่งมาดริดกันบ้างครับผู้รักษาประตูเคเลอร์นาบาสกองหลังครับวารานเปเป้เดียวกับคามาเซโลแผงกองกลางครับผมเป็นทางด้าน เจมส์ฮัมเมสโรดริเกสลูก้าโมดริชโทนี่โครสแกเรตเบลครับแล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดกับเบนเซม่าเป็นกองหน้าครับผม นะครับลูก้าโมดริชครับก็หายเจ็บกลับมาเหมือนกันครับช่วยทีมได้เยอะทีเดียวครับช่วงนี้ เกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเรอัล มาดริดไปแพ้เซบีย่านะครับมาสองประตูต่อหนึ่งครับเออขอไปครับเซอ่าบาร์เซโลนานะครับผมไปแพ้ เซบีย่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้พวกเขาจะเก็บชัยชนะหรือเปล่ามาดูกันนะครับผมต้องเล่นบาร์ซ่าให้ชนะนะครับผม ขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้กันมานะครับถ้าพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะครับผม บาร์เซโลนาได้เขียนเรื่องกันครับบอลที่เนย์ม่า เนย์ม่าฮะอืมไปโดนแกเรตเบลใส่ด้านหลังไม่เป็นไรครับบอลที่วาราน เสียบอลเร็วมากครับเมื่อกี้ไปเล่นช้า อาเวสแย่งมาได้ไปชนกับกาบากาว ตุ่มเร็วดีครับไอ้กับเนย์ม่าร์ อิเนสต้าครับเอาไป โซเรสขึ้นมาจังหวะนี้เมสซี่ เลเนียเมสซี่ไปช้าครับเสียให้กับเปเป้โดนแซะข้างหลัง ผู้สินไม่ว่าอะไร เบนเซม่าให้กับคริสเตียโนโรนัลโดไปอยู่ทางด้านขวาครับวันนี้โรนัลโด ดึงหลอกเอาว่าแทงไม้กับเบนเซม่ายิงยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับเสียให้กับมาดริดไปแล้วโอ้โหยังไงมันเร็วเหลือเกินครับตั้งตัวไม่ทัน
Gol del Real Madrid.
โอ้โหครับ
Marcó en el minuto tres.
บอกว่า ลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่ว่า
Benzema.
จังหวะให้มาอย่างนี้แต่ว่าลูกจ่ายของโรนัลโดมัน น้ำหนักมันพอดีครับดูครับตัดมาของมาเซโลโน่ไปชะล่าใจครับบาโวออกมาช้าแล้วก็ โดนก่อนเลยครับบาร์เซโลน่าโอ้โหหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับ ผมผมยังไม่ทันตั้งตัวแล้วสามนาทีแรกโดนก่อนเลยครับ คลิปนี้บ้างครับไม่ถึงโซเรส มาดริดเป็นทีมที่ในปีสองพันสิบหกที่ เอ ไอ เล่นได้เร็วมากนะครับตามไม่ทันจริงๆครับ เนย์ม่าร์เข้าแซะดูสองคนยังเงาไม่อยู่ครับโมดิช ช่วยกันดีอยู่โอ้โหไปฟาวครับตรงนี้ผู้ตัดสินต้อง ให้ฟาวกับโรนัลด์อืมกับบาคาวครับ ดูครับ โมเมนต์ในการ ฟ้องกรรมการครับจังหวะที่ขอฟาวนะครับ ลูก้าโมดิชจะเปิดมา เล่นสั้นๆครับกับคาวให้กับโมดิชครั้งหนึ่งโหดูจังหวะให้บอลครับ โมดิชให้สั้นๆที่กับคาว ลงๆครับแกเรตเบลยิงตรงนี้รับเข้ามือครับบราโว คว้างเร็วทันทีครับเมสซี่ ไม่ถึงบอล เสียบอลอีกแล้วครับบาซ่ายังตั้งเกมไม่ได้มาเซโลล็อกจังหวะนี้ชิปมา มาถึงจอร์ดี้อัลบ้าครับ ไปที่เนม่า เนม่าต้องดึงรอเพื่อนราคิทิช สวยครับราคิทิชไปที่โซเรสไปที่เมสซี่ เมสซี่ เดนเมสซี่ดึงเข้ามาแล้วเมสซี่ยิงด้วยสายลูกนี้โอ้โหนาวาสเซ ไปฉลาดใจไม่ได้ครับเมสซี่เรามีโอกาสยิงเลยครับสองก่อน เดินเร็วครับบาซ่าเริ่มทำเกมมาได้ เนม่าให้เร็วดีครับแล้วพลิกมาให้กับ วันนี้รออยู่ เนม่าโยกเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับเนม่าตีเสมอโอ้โหลูกนี้ นี่ครับทำให้กับบาร์เซโลนาตีเสมอไปได้ครับเนม่า โอ้โหครับถือว่าตีเสมอได้เร็วครับบาร์เซโลนา
El dorsal
จังหวะนี้มันต้องบอกโอ้โหดูครับดึงหลอกแล้ว บังบอลแล้วแต่ให้กับเนย์ม่าสั้นๆแล้ว speed มาทำจิ้งกันสั้นมาก โอ้โหเราบังเงี้ยก็ปั่นนะครับเนย์ม่าโอ้โหโดนบังครับนาวาสตีเสมอให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วครับดูจังหวะนี้ครั้งหนึ่งครับ อิเนสตาให้มา ดูครับเนย์ม่าจังหวะนี้โซเรสไปดึงบอลโอ้แล้วโดนไซด์หนึ่งแต่ว่า มาเข้าทางเนย์ม่าครับแล้วมาเองครับเนย์ม่าจังหวะนี้ อยู่กันแล้วปั่นอย่างนี้ครับ โอ้เรียบร้อยตีเสมอกับบาร์ซ่าไปได้ครับ เกมนี้นี่ผมต้องเอาบาร์เซโลนาชนะเรอัล มาดริดให้ได้นะครับก็ เพื่อนๆแนะนำมาครับต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วที่ดึงบอลสวยงาม ไปที่อัลบ้า ดีอัลบ้าครับมาเองครับ ไม่มีใคร โอ้ดึงหลอกจังหวะนี้โดนแซะแต่ว่าไม่เป็นไรผู้สิบบอลเล่นไปโรนัลโด ดีมาซิลาโนมาได้มีความเร็วครับโรนัลโดมาซิลาโนไปสไลด์ได้ดีครับ โรนัลโดไปเล่นช้า หลอกสวยอัลบ้าล้มลงไปโอ้โหฟาวครับ แกเรตเบลนี่ลงมาช่วยเป็นกองกลางตัวรับด้วยครับ ผ่านมาแต่ว่าโดนดึงครับลูกนี้จอร์ดี้อัลบ้า เป็นศึกเอลกลาซิโกที่สนุกตั้งแต่สิบสี่นาทีแรกครับเสมอกันไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เมสซี่มงคืนไม่หนักกันชิบอลเร็วนี่โอ้โหชนคานแม่มัวแต่พลาดครับแต่ว่า บาร์เซโลนาเกือบขึ้นนำสองหนึ่งครับแต่ว่าบอลเล่มันแรงไปหน่อยครับ โอ้โหมาดริดแหม มี replay ดูหรือเปล่าครับยิงนี่โอ้โหดูครับชนคานเลย แหมแต่มันเสื่อมสามเหลี่ยมเต็มๆครับเมื่อสักครู่ จังหวะคืนนั้นกับเมสซี่แล้วลากิชีสบอลเล่อย่างนี้ครับ เมสซี่จะเปิดด้วยตัวเองเปิดขึ้นมาครับ เนย์ม่าโมงนี่ไม่ถึงครับ เป็นลูกเตะจากเขตประตูของเรอัล มาดริด นาบาใส่มาที่เปเป้ เกิดมาที่มาเซโลครับมาที่ฮาเมสโรดริเกสฮาเมสไปช้า ดีเมสซี่ให้เร็วครับเมสซี่ มาไม่กับเมสซี่ข้ามมาที่เมสซี่เลยนะเมสซี่ แต่มาได้โอ้โหโดนลูกนี้ไม่เป็นไรครับว่า แหมไปไม่โดนบอลแต่ไม่โดนเมสซี่บอกผู้สินบอกไม่เป็นไรครับโรนัลโด ต้องระวังครับลูกสวนกับเร็ว มาแล้วครับกาวาคาว เจอกับทางด้านนาว่าอ่านเกมออกครับ ต่อดีเอาว่า ให้เร็วที่ โอ้ใครทำมาดิปุ๊บลูมเรเนเมสซี่หาที่มายิงแบบนี้ก็เมสซี่เรียบร้อยครับสองหนึ่งโอ้โหเรเนเมสซี่ ดูครับท่าดีใจของเมสซี่ครับสองหนึ่งครับโต้กองเชียร์นี่เฮกันทั้งคำดูเลยครับ โอ้ต้องมาคนให้ก็ดีก็ต้องชมเลยครับอีเดซ่าครับ นี่ครับเขาดึงจังหวะรอแล้วเมสซี่วิ่งมาโอ้โหถลำไปหมดเลยครับกองหลังมาดริดแล้ว เมสซี่ก็ยิงอย่างนี้ครับเต็มข้อครับเรียบร้อยครับ สองต่อหนึ่งครับ อ่าแล้วขึ้นนำแล้วนาทีที่ยี่สิบครับบาร์เซโลนานำเรอัล มาดริดไปแล้ว ต้องขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มาครับถ้าระหว่างเกมมีภาคชื่อผิดพลาดประการใดต้องขอไปเมสซี่เก็บมาได้ ไม่มาพอจะพากับเมสซี่เลยมาอีกคืนมาครับโอ้ยเป็นเลเนียเมสซี่ถึงก่อนแล้วปั่นอย่างนี้โอ้โหยิงด้วยขวาไปโซเรสครับขอไปโซเรสให้กับลูกนี้เมสซี่ครับ ดูครับวิ่งแซงเปเป้มาแล้วแหมมันบังคับให้ต้องยิงขวาครับลูกนี้ยิงซ้ายแล้วโดนเปเป้ยิงขวาก็เกือบได้ประตูที่สามครับ เมสซี่ครับ ว่าเป็นตัวอันตรายทุกๆนาทีครับที่มาดริดต้องระวังครับ วาราน ให้ที่โมดริชพยายามต่อเกมขึ้นมาครับโรนัลโด หายไปจากเกมโรนัลโดครับ โมดริชให้เร็วที่กับข่าว มาที่โมดริชอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเบนเซม่าให้มายิงเร็วลูกนี้ ให้เบนเซม่าจะตวัดยิงเร็วครับลูกนี้โมดริชงัดมาให้ครับดูการจ่ายบอลครับ แต่ว่าไปสไลด์ขวางไว้ได้ครับ นาทีที่ยี่สิบหกมาดริดได้ยี่สิบสามครับได้เตะมุมขึ้นมา ขึ้นหมงสกัดไม่ดีโมดริชโยกหลอกเรายังได้อยู่หรือเปล่าดูให้ง่ายๆโรนัลโดไปช้าครับ โอ้เล่นหน่อยหวาดเสียวครับ เอาว่าต้องคืน โอ้ยังนิ่งอยู่ครับจอร์ดี้ว่า สวยงามมากครับจังหวะนี้ เปลี่ยนแกนบ้างครับอินเนสตาให้เร็วจะให้กับเมสซี่ครับ killer pass มาไม่ผ่านแกเรตเบล ให้มาที่ฮาเมสฮาเมสโยกหลอกจังหวะนี้สวยครับฮาเมสชิปมาเบนเซม่ามงโอ้เรียบร้อยครับสองสอง โอ้โหดูไม่ทันครับจังหวะนี้ โอ้โหครับตีเสมอไปแล้วครับเรอัล มาดริด
Marcó en el minuto veintiséis
ต้องดูครับจังหวะนี้ให้มาครับแล้ว
el dorsal nueve,
เบลมาที่ฮาเมส
Benzema.
ดูครับโยกหลอกโอ้โหสวยครับหนีเอาเวสมาแล้ว เบนเซม่ารออยู่ครับงัดมาให้แล้วโมงนี้โล่งๆครับเรียบร้อยครับเบนเซม่าตีเสมอให้กับเรอัล มาดริดไปครับ สองประตูต่อสองแล้วเกมนี้สนุกมากครับผ่านไปยี่สิบหกนาทีที่สองประตูครับสี่ประตูครับทั้งสองทีม กัดมาให้ครับตรงนี้ถึงหรือเปล่าครับโซเรส เอาแล้วประมาณนี้โซเรสคืน ไม่ถึงยิงตรงนี้เอ้าโอ้โห แม่มาดริดไปชะงักกันเองครับจังหวะนี้เกือบเสียประตูที่สามให้กับ บาร์เซโลนาครับโรนัลโดมาได้ โรนัลโดไปเล่นช้าครับแต่ว่าจ่ายมาไม่ดีแกเรตเบล เนย์ม่าร์ บาร์เซโลนาต้องขยันมากขึ้นครับ เล่นในบ้านนี้ต้องการชัยชนะ เหนือมาดริดครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ มาสายเอาว่า คืนไม่ดีครับเสียบอลอีกแล้วครับเบนเซม่ามาล้ำหน้าครับลูกนี้ อาว่า เปิดขึ้นมา ขึ้นมงไหนๆก็เก็บบอลได้ ตัวที่โคลส เยสตาบังบอล โซเลส โซเลสหลุยโซเลสโดนเข้าข้างหลังครับ โอ้ยไม่ทะลุช่องครับจังหวะนี้การจ่ายของฮาเมสที่น่ากลัวทีเดียวครับ ขึ้นมาบ้าง ไปเองครับจังหวะนี้เอาฉีกเข้ามาอย่างนี้ครับเมสซี่อีกแล้วครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่ทันแต่ว่าไม่มีใครซ้ำแหมรับไม่อยู่นาบาส โอ้ยแล้วครับเกมมันหวาดเสียวทั้งสองทีมนะครับแลกกัน โอ้ยดูโมดิชไปคลึงบอลรอเพื่อนครับ แต่ต้องคืนหลังครับลูก้าโมดริชฟอร์มกำลังฮอตที่กล้าเล่นเยอะเลยครับ เนย์ม่า เนย์ม่าลากเข้ามาอย่างนี้เนย์ม่าไม่มีใครเข้าประกบ เนย์ม่ามาปั่นลูกนี้ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับเนย์ม่าสุดยอดสุดยอดครับเนย์ม่าลูกนี้โอ้โหไม่ยิง ไม่มีใครเข้าก็เข้าทางเนย์ม่าแล้วยิงอย่างนี้โอ้โหต้องบอกว่า
En el minuto treinta y seis.
ดูครับกล้าที่จะเลี้ยงมาเองครับเกือบครึ่งสนามครับเนย์ม่าโทนี่โครสไปลังเลครับไม่ให้อะไรชิดเรามาเองครับเนย์ม่า ก็เมสซี่ก็ทำพื้นที่รออยู่ครับแต่ว่า แหมดูเนย์ม่าบั่นจังหวะนี้ครับโอ้โหดูยิงเหนือชั้นจริงๆครับเนย์ม่า โอ้โหน่าชื่นชมครับ สามประตูต่อสองไปแล้วครับมาดริดขึ้นขออภัยครับบาร์เซโลนาขึ้นนำมาดริดไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเผลอพากมาดริดบ่อยครับพอดีมันเป็นแฟนของมาดริดด้วยแต่ว่าจริงต้องเล่นบาร์ซ่าให้ชนะนะครับ เบนเซม่าดีมาได้โรนัลโดเอาหลุดขึ้นมาปีเก้มาซ้อนมาอยู่เอาแล้วไม่คืนอย่างนี้โอ้ยหวาดเสียวโอ้ยปีเก้ แหมเป็นเคลียร์มาได้ครับเอาว่า เบนเซม่าให้สั้นๆดีลากิติสเนม่า ฝ่ายที่อาว่าขึ้นมาครับจอร์ดี้อาว่า ไม่ตรงกับโซเลสต้องไล่บอลขึ้นมาจ่ายไม่ดีครับ ที่เมสซี่เมสซี่เมสซี่วันนี้ยังโดนประกบแจอยู่ครับ ไม่มีพื้นที่ให้เล่นง่ายๆ เดเนเมสซี่เมสซี่ผ่านมาเซโลมาได้เมสซี่เมสซี่มาครับยิงด้วยสายลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ แหมขอโทษเพื่อนเลยครับพยายามที่จะไปเองครับแต่ว่าจังหวะที่ต้องบอกว่า ไปเปิดพื้นที่ให้เขาไม่ได้ครับเมสซี่นี่มองเพื่อนแต่ว่าไปเองครับดูหนีมาเซโลมาได้ครับ ดูไปแซะไปแงะยังไงก็ไม่ล้มครับล้มมาได้อย่างเงี้ย เปิดช่องนี้ก็ยิงเองนะครับเมสซี่ เฉียวเสาไปนิดเดียวครับ ต้องบอกว่าสามประสานของบาร์เซโลนานี้ถ้าติดเครื่องแล้วนี่อันตรายที่สุดเลยครับ วารานให้ไปที่กาบาคาวมาที่โรนัลโด โมดิช โมดิชไปเล่นใช้แล้วครับให้มาอย่างนี้ ดึงให้แล้วเปิดมาอย่างนี้ครับบูสเกต เปิดเข้ามาเนย์ม่าวอลเล่หูยนาวาซับติดมือครับ อิเดซาตอนนี้เป็นเกมของบาร์เซโลนาแล้วครับ อิเดซาของหมอสวยงามมากเนย์ม่าพลิกอยู่แล้วครับจังหวะนี้ เนย์ม่ามาได้ไปติดโทนี่โครส เรอัล มาดริดจะสวนกลับเร็วมาที่ฮาเมสโรดริเกสคนนี้ก็อันตรายครับฮาเมสนี่ฟอร์มจัดจ้านครับ ให้มาที่บาเซโลเติมขึ้นมาสูงครับบาเซโลให้กับที่ฮาเมส เจอกับปีเก้เอาไม่อยู่ครับโอ้โหต้องระวังครับตรงนี้มาจะยังไงดูครับจังหวะนี้ เคลียร์มาได้ดีครับไม่ถึงเมสซี่แต่ว่ามาช่วยแย่งบอลได้เมสซี่ เดเนียลเมสซี่ เมสซี่มาเองครับเดเนียลเมสซี่ เจอกับผู้เล่นสามคนเมสซี่โอ้ดูเมสซี่มาเองครับดูเรเนียลเมสซี่กระชากมาโอ้ย ดูครับพยายามที่จะเลี้ยงมาเองแต่ว่าโดนมาเซโลตามประกบข้างหลังครับเมสซี่มองไม่เห็น โอ้โหครับก็พยายามดึงเวลาด้วยครับเมื่อสักครู่ จบครึ่งแรกครับบาร์เซโลน่านำไปแล้วสามประตูต่อสองยิงกันไปถึงห้าประตูครับ
Consumo de bebidas alcohólicas
ไม่เป็นการเสียเวลามาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อ มาดริด พบกับบาร์เซโลนาครับที่คัมนูครับวันนี้มาเยือนมาดริดแต่ว่าบาร์เซโลนาอยู่ฝั่งผมนะครับผมบังคับบาร์เซโลนาอยู่ เล่นไปด้วยแล้วก็ฝึกภาคไทยไปด้วยนะครับโดย Keng pc gamer ครับถูกใจฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมเติมเกมขึ้นมาสวยงามหมดแต่พลาดครับต้องตัดมาที่หลุยส์โซเรสออกมาอุ้ยเกือบไม่เข้าใจกันครับบารานกับเอ้าไม่ดีครับคืนมา เมสซี่มาครับเรเนเมสซี่วันนี้ปั่นอย่างนี้ยิงนี่หน้าบาสโดนเลยครับโอ้โห เมสซี่ครับยิงอีกแล้วครับโอ้โหปั่นอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
Del Barcelona.
มาเซ โลไปจะไปโชว์ skill แต่ว่าไม่ไป
En el minuto cuarenta y siete,
เสียกับลาคิทิสดูครับโยกหลอกต่อส้นเข้ามา
el dorsal diez, Messi.
เมสซี่ครับยิงลูกนี้โอ้โหดูครับเหนือชั้นอีกแล้วครับเดนิเอลเมสซี่ ไม่ต้องแรงครับแต่ทิศทางมันได้ครับ สี่ประตูต่อสองครับมาดริดโดนเกมนี้จะว่าอย่างไรครับโอ้โหลาฟาเวเดนี่เครียดเลยครับ เอริเก้ก็ลูกทีมนี้ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ครับหลุยส์โซเรส โซเรสไปล้มลงไปไม่ไม่เป็นไรครับสินไม่ว่าอะไร ไหลชนไหลครับเมื่อสักครู่ฮาเมส เล่นดีครับฮาเมสแต่วันนี้ต้องบอกว่า กองหน้าสามประสานนี่ยิงกันไปแล้วครับ เนย์ม่าร์กับเมสซี่คนละสองประตูเหลือโซเรสอีกหนึ่งคนครับ โซเรส จะพักบอลไม่ได้เปเป้ขึ้นมงมาที่แกเรตเบล ฮาเมสโรดริเกส ฮาเมสไปช้าครับเสียให้กับปีเก้ปีเก้มาเองครับจังหวะนี้เลือกไปครับปีเก้ ยังไงครับปีเก้ โอ้โห จะรอเพื่อนทั้งหน้าขึ้นมาสูง จะมีความมุ่งมั่นแต่ว่าโรนัลโดก็ไม่ผ่านครับ โรดาปีเก้ อิเนสตาคืนครับ ดูเนม่าโอ้โหเนม่าไปโยกหลอก ให้มาสวยครับตอนนี้เอาว่าขึ้นมา เลือกให้ครับโซเรสปั่นอย่างนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลุยโซเรส โอ้โหเป็นประตูที่ห้าของบาร์เซโลนาไปแล้วครับถล่มมาดริดนะครับเกมนี้ โอ้เกมนี้เอาไม่อยู่ครับ พอเสียประตูมากแล้วมันต้องบุกทีนี้ ตำแหน่งมันก็เปิดช่องแล้วครับแต่ต้องชมครับจังหวะนี้คนให้ครับจอร์ดี้อัลบ้าโซเรสหาพื้นที่ดีแล้วดูครับงัดมาให้แล้ว ยิงง่ายๆเลยครับโอ้หนีมือแกเลอร์นาวาสอีกแล้วครับไม่ต้องแรงครับแต่ว่า มันโค้งเข้าหาประตูครับ ห้าสิบสามนาทีครับกลายเป็นบาร์เซโลนานี้ขึ้นนำไปแล้วครับเราก็เล่นยิ่งเล่นยิ่งดีครับโซเรสไปเองครับหลุยส์โซเรสดีมาได้ให้มาก็เมสซี่ ไม่ถึงโอ้โหเนี่ยเมสซี่ แหมครับทำครบกันทุกคนเลยครับฝั่ง เอ็ม เอส เอ็น เกมนี้ครับก็ควบคุมบาร์เซโลนาครับต้องเอาชนะมาดริดให้ได้ครับรู้สึกว่าจะคลายความกดดันไปเยอะแล้วครับตอนนี้นำอยู่สามประตู ตอนแรกต้องตามนี้กดดันอยู่เหมือนกันครับ บูสเกต เข้าบอลไม่ดีมาเซโลจับบอลได้ คืนมาที่กาบาคาว มาดริดขึ้นมาหลายคนแล้วก็แต่ว่าตรงนี้ให้แรงไปครับไม่ทันครับกาบาคาว ก็มีปีเก้ครับต้องถอยลงมารับบอลครับ คืนที่บราโว มาสเกราโน่ให้จะไปถึงอัลบาติดโรนัลโดครับแต่ว่ายังได้ทุ่มอยู่ คือที่เนสตา นี่มางัดมาให้หุ่งไม่ผ่านครับคาวครับติด ช่วยกันไล่บอลดีครับ ไม่ให้ออกครับสวยครับจังหวะนี้สวยมาก หมาต่อครับจอร์ดี้อัลบ้า คืนจะคืนให้กับเนย์ม่าร์แต่ว่าไม่ทันครับกับคาวลงมาช่วยไว้ได้ บาร์เซโลน่าก็ต้องระวังครับ มาดริดยังมีเวลาที่จะสู้ต่อครับยังไม่ท้อครับมาดริด ให้ไม่ดีครับกับคาวไม่ถึงครับตอนนี้โมดิส ขอโทษเพื่อนเลยครับ แล้วเสียงผมเบาไปนี่ก็คือผมยังไม่หายเจ็บคอดีนะครับแต่ก็ พอไม่ได้ฝึกพากย์มาเงียบเหงานะครับยังไงก็ยังอยากกลับมาพากย์แล้วก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยครับยิงลูกนี้โอ้โห มัวแต่ ไม่มัวแต่บรรยายครับขออภัยด้วยนะมาที่เดนิเอล อัลเวส ไปต่อครับอัลเวสขึ้นมาเองไม่มีใครเข้าประกบอีกแล้วครับดูจังหวะนี้ของอัลเวสขึ้นมา โอ้โหไม่ให้ใครก็โดนเข้าบอลแต่ว่ายังได้อยู่ครับ ไม่โซเรสปั่นจังหวะนี้ยิงโอ้โหมัน ออกข้างไปครับ มีโอกาสนี้ดูดูโซเรสดูความสวยงามของกราฟิกภาคนี้ครับ พื้นสนามอาจจะไม่เหมือน PlayStation สี่ แต่ว่า ระบบการเล่นนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ การอัปเดต patch ต่างๆเสื้อผ้านี้ก็จะสมบูรณ์ได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โซเรสได้บอล อืมบาดานกล้าเล่นครับจังหวะนี้ กาบาคาว โรนัลโดโดนแซะอือวีเนสอือไปแซะตรงนี้ได้ฟาวครับ พอดีได้เร็วทันทีเบนเซม่า แกเดเบลให้กับเบนเซม่าเอาถึงด้วยกับเบนเซม่ายิงโอ้โหดูครับ แหมเผลอไม่ได้ครับต้องระวังจังหวะนี้ครับเบนเซม่า ยิงด้วยซ้ายแต่ว่ามันไม่ไม่ตรงบิดไปนิดนึงครับ ดูบาโวเล่นให้กับ เจนี่อาเวสครับจังหวะนี้ดูกาเล่นมาครับโอ้โหแต่ว่าไม่ไม่ดีครับจังหวะส่งบอลมันเบาไป กาเดตเบล อาเมสโยกหลอกปีเก้แล้วให้มาโมดิจะคืนเบนเซม่าโรนัลโดวอลเล่โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ไปเล่นพลาดกันเองครับบาร์เซโลนาแล้วมาดริดได้ประตูที่สามครับ
Gol del Real Madrid.
โรนัลโดครับยิงลูกนี้
En el minuto sesenta y siete,
โอ้เป็นจังหวะที่ไปเล่นยากเองครับทางด้านวาโวให้กับอาอาเวสแล้วก็ดูครับฮาเมสโยกหลอก
el dorsal siete, Cristiano Ronaldo.
เล่นดีมากครับวันนี้ฮาเมสดูครับไปจ่ายแล้วบอลมันมาเข้าทาง โรนัลโดก็อืมบอลเล่ได้สายเข้าไปครับลูกนี้เป็นสามประตูต่อห้าครับ มาดริดตามมาอยู่ไกลๆครับ หกสิบเจ็ดนาที บาร์เซโลน่านำอยู่สองลูกครับห้าประตูต่อสาม เกมของบาร์เซโลน่าก็ช็อตไปดื้อๆเหมือนกันครับ เมสซี่หนีมาเซโลมาได้ครับเลโอเนลเมสซี่ แต่ว่าเลี้ยงไปเข้าทางครับ ลากิติสไปช่วยไล่บอลเปเป้ เปเป้ไปช้าครับ ลูกครับเมสซี่มาอย่างนี้ครับเห็นรออยู่ครับเนย์ม่าโมงโซเรสโอ้โห แม่บอลมันโดนไม่เต็มครับติดนาบาส มาที่ฮาเมสให้ที่มาเซโลเล่นดีนะครับวันนี้ฮาเมสแต่ว่าจึงช่วยทีมได้ไม่มากเท่าไหร่ แกเรตเบลมาจังหวะนี้จะตัดเลยหรือเปล่าไม่ครับแกเรตเบลเจอกับปีเก้ ให้มาครับบูสเกตมาที่อิเนสตา เอาอิเนสตาไปช้า ขึ้นมาไม่ดีครับเนย์ม่า โอ้โหเดินรวบอย่างนี้ไม่ฟาครับตัวนี้โครสโรนัลโด ไปช้าครับโรนัลโดดึงหลอกนี้ไม่เสียหลัก เนย์ม่า ไปเองครับเนย์ม่า ดูว่ามีความเร็วโอ้โหจะเลี้ยงผ่านแต่ไม่ผ่าน วารานช้าแล้วครับวารานจังหวะนี้พลาดโอกาส โอ้โหมันสไลด์ได้ทัน ไม่ตัวนี้โครสก็ช้าครับตัวนี้โครส อิเนสตา โอ้โดนเข้าข้างหลังก็ไม่เป็นไรครับสินบอกเล่นต่อไป เกิดครับลูก้าโมดิช โมดิชก็ไปช้าครับเสียวันนี้กับบุสเกต ยิงลูกนี้ก็บุสเกตครับมันไปเบาไปหน่อยครับไปแปรเน้นทิศทางนะบาสครับ ความเร็วครับที่มาเซโลเจ็ดสิบเจ็ดนาทีครับตามอยู่ สองประตูครับมาดริด สามต่อห้า ยังสวยครับตรงนี้บุสเกต เมสซี่ไม่ถึง แก้ตัวได้ไหมมาครับชิบาลีฮาเมสโรดริเกสขึ้นมาทางซ้าย ใครรออยู่ครับฮาเมส ก็โอ้ยเปียงได้อยู่ครับโดนมาโรนัลโดไม่ได้มงครับ อีเนสตาโอ้โหจะให้กับเนย์ม่าไม่ถึงแล้วครับจังหวะนี้ ถึงหลบเบนเซม่าชิปมาไม่ถึงฮาเมสโรดริเกสครับ บราโวจะเล่นยังไงครับลูกนี้ ให้มาที่มาเซราโน่ครับ ถึงจะเดียวว่า เก้านาทีครับเนย์ม่าวิ่งทำทางไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ขึ้นมาครับเนย์ม่า เจอแบบนี้ แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหไปยิงเองเลยครับเนย์ม่า ดูก็โอ้โหจะเดียวบ้าไม่ผ่านจะโยกหรอกแต่ว่ายังเข้าบอลได้ดีอยู่ เอาครับโอกาสของมาดริดเบนเซม่ามาที่แกเรตเบล เบลให้กับโรนัลโดให้เดียวที่โมดริชโยกหลอกติดปีเก้ครับ โอ้หาบอลไม่เจอครับปะซะ ตรงนั้นมาอย่างนี้อืมสบายครับบราโว เล่นเร็วไม่ได้ครับต้องใจเย็นๆครับ แต่ยาวขึ้นไป แปดสิบห้านาทีแล้วครับ คงยากครับที่จะตามทันสองลูก ไม่ถึงเมสซี่หายไปเลยครับเมสซี่ ฮาเมสโรดริเกส นี่ครับพยายามที่จะช่วยทีมเต็มที่ครับฮาเมสแต่ว่ามัน ไม่ผ่านแผงหลังของบาร์เซโลนาครับทุ่มไกลทันทีครับไม่ถึงซัวเรส เมสซี่ไปรอจังหวะนิดนึง โทนี่โครส เบนเซม่าฮัดบอลขึ้นเกี่ยวข้ามมา โอ้ให้มาสวยครับจังหวะนี้ทำมาดีแต่ว่าโอ้โหไม่ยิงไม่ได้ครับฮาเมส เรเนียเมสซี่ เมสซี่ไปโดนโทนี่โครสสามประกบ อัดมาไม่ผ่าน สวยครับไปเซนาสวนกลับเร็ว อัดมาครับเรเนียเมสซี่ขึ้นมาหลุดเดียวขึ้นมาครับจังหวะโอ้โหล้ำหน้าครับเมสซี่ แหมฝั่งนี้ครับล้ำจริงๆครับวิ่งเกินไปนิดนึงครับ เกือบไปครับเรอัล มาดริดนาทีที่แปดสิบเก้าครับ
Habrá tres minutos de descuento.
ตรงนี้นาวาสต้องทุบออกมา มงมาได้สโลเก็บได้คืนที่แกเดตเบล แกเดตเบล ให้เร็วครับที่เบนเซม่ายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ แหมยิงเข้าง่ายจริงๆครับลูกนี้บอลเล่ได้ซ้ายครับเอาเลยครับห้าต่อสี่ต่อห้าครับตามมาแล้วครับ
Real Madrid.
เป็นแฮตทริกของเบนเซ ม่าด้วยครับ
El dorsal nueve.
แต่ว่า
Benzema.
โอ้ลูกยิงลูกนี้มันวอลเล่เด็ดขาดเหลือเกินครับมันรับไม่ทันครับถูกจังหวะให้ครับ แกเดตเบล ไปที่ฮาเมสโรดริเกสครับแล้วตวัดเร็วทันทีที่เบนเซม่าครับยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้มันโล่งหมดแล้วครับ จากที่บอกว่าจะไม่ทันนี่ตอนนี้ ทดเวลาสามนาทีโอ้โหต้องบอกว่าหวาดเสียวครับสำหรับบาร์เซโลนา ตอนเน้นของเกมครับ เนย์ม่า ไปที่ยาว่า มาเลยกับโซเรสครับขึ้นมาจังหวะนี้เกี่ยวบอลได้โซเรสไม่ยิงครับแล้ว มาดริดโอกาสสุดท้ายของมาดริดครับ ฮาเมส แกเดตเบลโอ้หมดเวลาครับไม่ทันแล้วครับ บาร์เซโลนาเอาชนะ เรอัล มาดริดไปได้ครับที่คัมป์นูห้าประตูต่อสี่ครับ จากการทำประตูของเลโอเนลเมสซี่ สองประตูครับเนย์ม่าร์แล้วก็หลุยส์ซัวเรสหนึ่งประตูครับ ครับก็ตามที่ขอมานะครับจัดให้แล้วนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะเรอัล มาดริดไปได้ครับตามคำขอนะครับผม ขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มานะครับถ้าผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ จะเจ็บคอนิดนึงนะครับเสียงก็จะแปลกๆนะก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามนะครับผมยังไงก็จะอัดคลิปเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมคู่ที่ขอมากันนะครับผมยังไงฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ